ค่ะ
บ่อเดิมทั้งหมดเลย
ค่ะ
บ่อเดิมนี่บ่อฝั่งนี้ก็บ่อเดิมๆทั้งหมด
อืม
ครับ
อันนี้เป็นกองไทยเอ็กตร้าพลัสเลยนะ
อันนี้ก็15 วันก็สีอาจจะเข้มไปหน่อย
ใช่ ค่ะ
ไปฝั่งนู้นแน่นเดินไม่ได้กุ้ง
อืม
แน่นโดยแล้วมันจะดีด
อืม
บ่อฝั่งนู้น
บ่ออีกฝั่งหนึ่งอะเหรอคะ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งปล่อยล้านสอง
อ่า ค่ะ
กินอาหารอยู
โอ้บ่อยล้านสองเลยเหรอคะ
่ ไอ้นู้น44 วันเหมือนกัน
อืม
ก็ย้าย
ทำไมปล่อยแน่นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
เหมือนกัน
อ๋อ
แต่นู้นบ่อละ4 ไร่
ค่ะอันนี้พี่ยากำลังเช็คยอขึ้นมาให้
ไอ้นู้นกินอาหารอยู่16 กระสอบ
อ๋อ
ไอ้นี่กินน้อย
อันนี้มันบ่อแค่2 ไร่แล้วก็บ่อย6 ล้านแต่นู้นมันบ่อ 4 ล้าน 4 ไร่
ปล่อยไป 600,000 ไป 600,000 ไป 600,000
อืม จะสังเกตว่าอันเนี้ยอาหารเขา หมดเลย
อาหารก็ไม่ได้เพิ่มไม่รีบร้อนเพิ่มเพราะหน้าร้อนนี่เราให้อาหารจริงๆสมมติว่าสัก10
ค่ะ
สอบ จริงๆ5 สอบเราให้สัก4พอ
อืม
80%
ค่ะ
เราเลี้ยงยาว
ค่ะเห็นบอกเหมือนกันว่าในช่วงอากาศร้อนๆมากอย่างเงี้ยเราต้องลดปริมาณการให้อาหารลง
นะ ครับครับ
ค่ะ ลดลงประมาณ20%เหรอคะพี่
ก็20% หรือ 30% ก็ได้
อืม
อาหารไม่เหลือเนี่ยถือว่า กุ้งก็เราเลี้ยง พวกแอมโมเนียในไตก็ เราใช้จุลินทรีย์เป็นโปรแกรมอยู่แล้ว
อืมค่ะ
การจัดการเราจะเลี้ยงได้ยาวไงคุณน้อง
ค่ะ
ครับเลี้ยงได้ยาว
ค่ะ อืม
เป้าหมายเราก็คือขอให้มีกำไรมากกำไรน้อยก็สุดแล้วแต่นะแต่ขอให้มีกำไรทุกครั้ง
อืม
ครับ
พี่ยาสรุปว่าวันนี้ไทยสตาร์พลัสเรามีดียังไงเราใช้ยังไงอ่ะให้พี่ยาเป็นคนสรุปก่อน
นะคะไทยเอ็กต้าพลัสนะคะของเราอ่ะก็คือของไทย จะบอกว่าของไทยก็มีดีนะคะไทยเอ็กต้าพลัสนะคะ หน้าที่หลักๆของเขาคือหนึ่งในเรื่องของสีกุ้งอัตราการรอดนะคะ
ค่ะ
น้ำนิ่งนะคะ แล้วก็ เราจะเห็นระหว่างเลี้ยงเนี่ย เวลาเราเลี้ยงน้ำก็จะนิ่ง ไม่ว่าความเค็มต่ำหรือความเค็มสูง ใช้ไทยเอ็กต้าพลัสได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นบ่อดินบ่อ
อืม
PE นะคะ หรือ PE 100 PE ครึ่งได้หมด
อืม
นะตอนนี้ที่ลูกค้าหลาย
ค่ะ
ๆ จังหวัดที่ใช้ไทยเอ็กต้าพลัสตอบโจทย์เยอะเลยค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะแร่ธาตุเนี่ยสำคัญ
สำคัญค่ะ
ต่อให้น้ำมีความเค็มสูงแต่ว่าแร่ธาตุเนี่ยขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยค่ะค่ะยัง
ค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะที่อาจจะบางพื้นที่มีฝนตกมา
ใช่
ค่ะแร่ธาตุเนี่ยต้องสำคัญเลย
สำคัญมากนะคะ
ค่ะพี่ยาคะแล้วอย่างนี้เรามีจำหน่ายทั่วประเทศหรือเปล่าคะ
ค่ะมีค่ะไทยเอ็กต้าพลัสนะคะ ก็มีทั่วประเทศเลยนะคะ ตั้งแต่ระยองจันทร์ตราดถ้าที่ไหนที่ขนส่งไปไม่ถึงเราก็จะส่งไปรษณีย์ส่งเคอรี่ให้ลูกค้า
อืม
นะคะ อย่างภาคใต้เนี่ยก็มีทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะเรามีทั้งเอเย่นทั้งฟาร์มใหญ่ๆนะคะ
อืม
เพราะว่าบอกเลยว่าใช้ไทยเอ็กต้าพลัสและประหยัดต้นทุนได้เยอะมากนะคะ
ค่ะ
นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าสงสัยข้อมูลไทยเอ็กต้าพลัสนะคะ ก็ติดตามในเพจพี่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็มีแร่ธาตุธรรมชาติไทยเอ็กต้าพลัสนะคะ แล้วก็ไทยเอ็กต้าพลัสและ เฉยๆนะคะ แล้วก็ส่วน TikTok นะก็พี่ยาไทยเอ็กตร้าพลัสนะคะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ยาด้วยนะคะ
ค่ะโอเคพี่ประสงค์สรุปจบให้นิดนึงนะคะว่าเราจะ ดูแลเกษตรกรหรือสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรยังไงบ้าง ในความเป็น ชมรมของเราอะค่ะพี่
ก็ต่างช่วยกันนะ เกษตรกรเองต้องเลี้ยงกุ้งให้ได้ก่อน นะครับต้องเลี้ยงให้ได้ก่อนก็คือเลี้ยง
อืม
ไปให้ตัวเองเนี่ยคือประกอบอาชีพยืนอยู่ได้ส่วนเรื่องราคาเรื่องของอนาคตเนี่ย เชื่อมั่นได้เลยว่าราคา ต้องยืนอยู่ได้ ต้องอยู่ได้นะครับนะ
ค่ะ
ครับอยู่ได้ครับก็ขอฝากให้เกษตรกรมั่นใจตรงนี้นะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่านครศรีธรรมราชก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ 25,000 ตัน นะตอนนี้ก็มีกุ้งออกมาเยอะ นะครับ ต้องช่วยกัน
ค่ะ
นะครับเพื่ออาชีพของพวกเราครับ
ค่ะค่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือการลด
เลี้ยงกุ้งให้ได้ก่อน
เลี้ยงกุ้งให้ได้
ครับ
ลดต้นทุนของตัวเองให้ได้
ตัวเองก่อนเข้ามามองที่ตัวเองก่อนครับ
ค่ะ ค่ะเพื่อการประคับประคอง
ประคับประคอง
ค่ะก็วันนี้นะคะน้องนะคะแล้วก็ ชาวกุ้งทุกท่านนะคะรวมถึงพี่ยาไทยสตาร์พันธ์นะคะขอบคุณพี่ประสงค์มากเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากค่ะ
ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะ ช่วยให้แนวคิดกับเกษตรกรให้ข้อมูลเกษตรกรในเรื่องของการลดต้นทุนการปรับเปลี่ยนวิธีคิด
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถเลี้ยงกุ้งได้อย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ที่เรา3คนนะคะพี่ประสงค์นะคะพี่ยาแล้วก็น้องนะคะขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ